พระธรรมเทศนาแผ่นที่ห้าลำดับที่ยี่สิบสอง โดยหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก วัดป่านาคำน้อยจังหวัดอุดรธานี แสดงธรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ มีชื่อเรื่องว่า รักษาต้นตอ รักษาใจ
พระพุทธเจ้าท่านสอนเอาไว้ ท่านบอกเอาไว้ ก็คือท่านไม่ให้พวกเราลืมตัว ทะเลถลายผัดวันประกันพรุ่ง ว่าวันพรุ่งนี้ซะก่อนเราจึงจะรักษาศีลให้ทานภาวนา หรือปีหน้าซะก่อนเราจึงจะทำ แต่ตามที่จริงไม่ควรจะผัดวันประกันพรุ่งนะ การสร้างคุณงามความดี เพราะว่าพรุ่งนี้ไม่รู้จะเป็นยังไง อย่างที่เราเห็นอยู่เดี๋ยวนี้แหละ เราก็ไม่คาดไม่คิดว่าไฟมันจะดับ แต่ชีวิตของพวกเราก็เหมือนเหมือนกันนี่แหละ วันพรุ่งนี้ไม่รู้จะอยู่ได้นานถึงขนาดไหน เพราะว่าความตายนี่เป็นของไม่แน่นอน ท่านอุปมาอุปไมยหลายๆอย่าง เรื่องความตายของมนุษย์ ท่านอุปมาเหมือนกับน้ำค้างอยู่ใบบัว พวกเราคงจะเคยเห็นน้ำค้างอยู่ใบบัวนั่นนะหรือใบบอน มันกลิ้งกลมไปกลิ้งกลมมาเวลาลมพัด แรงมันก็พร้อมที่จะตกหล่นอยู่ได้ตลอดเวลา ไม่ได้ว่ากลางวันกลางคืนไม่ได้ว่าเวลาเช้าสายบ่ายเย็นพร้อมที่จะตก อันนี้ก็เหมือนกันชีวิตของมนุษย์พวกเราก็ลักษณะนั้นแหละ หาความเที่ยงแท้แน่นอนไม่ได้เพราะนั้นท่านจึงไม่ให้ประมาท ให้สร้างคุณงามความดีเอาไว้ สร้างบุญสร้างกุศลใส่ตนเอาไว้ คุณงามความดีที่เป็นหลักในทางพระพุทธศาสนาก็คือทานศีลภาวนานี่แหละ ว่าทานทานะแปลว่าให้ การเสียสละคือจาคะ ศีลคือรักษากาย วาจาให้เรียบร้อยไม่ให้มีโทษ ส่วนภาวนาเนี่ยกว้างขวาง ทั้งสมาธิภาวนาทั้งปัญญาภาวนา สมาธิคือสมถะและวิปัสสนา ส่วนสมถะนี่ก็ยังมีขอบเขต แต่ว่าส่วนวิปัสสนานั้นกว้างขวางมาก จนถึงชำระจิตใจของตนเองได้สำเร็จมรรคผลนั่นแหละจึงจะจบ ถ้านอกจากนั้นยังไม่จบ ชำระจิตใจตัวเองให้บริสุทธิ์ผุดผ่องเมื่อไหร่เป็นพระอริยะเป็นพระอรหันต์เมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละจบ แต่ถ้ายังไม่ถึงขั้นนั้นละยัง จะต้องศึกษาไปเรื่อยๆเรื่องภาวนาเนี่ย ในครั้งพระพุทธเจ้ามีอุบาสก อุบาสกคือคือโยมผู้ชายนั่นน่ะ อยากจะได้บุญมาก ไปถามพระสงฆ์ พระสงฆ์ท่านก็บอกว่า สำหรับฆราวาสก็ควรจะให้ทาน แต่ว่าถ้ามีสมบัติพอที่ทำบุญได้อยู่ ถ้ามีภพมีชาติต่อไปข้างหน้าก็จะเป็นผู้ไม่อดอยาก ไปในที่ใดๆก็อุดมสมบูรณ์ เกิดมาในสถานที่ใดก็เป็นผู้อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สมบัติ พร้อมกันก็มีบริวารสมบัติด้วย เพราะจิตใจกว้างขวางมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ใครๆก็อยากจะเป็นญาติเป็นมิตร พอเขาทำบุญทำทานแล้วก็จิตใจของเขาก็ได้รับความร่มเย็นได้ความผาสุก มีความเอิบอิ่มในจิตใจ ก็เข้าไปถามพระสงฆ์อีก บอกว่าจะทำยังไงให้มันยิ่งขึ้นไปกว่าทับทานเนี่ย จะได้บุญมาก พระสงฆ์ท่านก็บอกว่า รักษาศีล รักษาศีลห้าสำหรับฆราวาส จากนั้นก็เขาก็ไปรักษาศีลห้า รักษาศีลห้าก็มีความปีติอิ่มใจ เพราะไม่ได้เบียดเบียนฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในการไม่ได้โกหกไม่ได้ดื่มสุรา ก็มีความปีติอิ่มใจในจิตในใจของตนเอง ก็เข้าไปถามพระเถระอีก ว่าจะทำยังไงให้มันยิ่งขึ้นไปกว่า พระเถระก็ท่านก็บอกว่า เออ ควรจะรักษาศีลอุโบสถ เพราะรักษาศีลอุโบสถเป็นเครื่องขัดเกลากิเลสให้เบาบาง ถ้าเป็นศีลห้านี่คือรักษากายวาจาให้เรียบร้อยไม่ให้มีโทษ ส่วนรักษาศีลอุโบสถนั้นเป็นเครื่องขัดเกลากิเลส ตัดกิเลสส่วนหยาบออก คือไม่ทานอาหารตอนเย็นเนี่ยคล้ายๆว่าตัดรสออกจากลิ้นของเรา คนเรานี่ถ้าหากว่าติดในรสอาหารเนี่ยก็เป็นทุกข์เหมือนกันนะ เพราะนั้นเสียสละตัดมันเลยไม่ต้องกินไม่ต้องทานวันนี้เกินตัดกิเลสส่วนหยาบส่วนหนึ่ง จากนั้นก็ข้อที่เจ็ดก็นัตจคี ไม่ฟังเพลงไม่ฟังลำไม่ฟังดนตรี งดทั้งหมดที่เป็นเครื่องเย้ายวนยั่วยุให้กิเลสมันกำเริบคึกขนอง ไม่ฟังเสียงที่ยั่วยวนเหล่านั้น ตัดกิเลสตัดทางหูออก ตัดลิ้นตัดหูว่างั้นเถอะ ฟังแต่เสียงอัดเสียงธรรมฟังแต่เสียงที่เป็นประโยชน์ เสียงที่เป็นโทษที่จะทำให้จิตใจขุ่นมัวเศร้าหมองนั้นตัดออก แล้วก็ข้อที่แปดมาลาคันธวิเล อันนี้ตัดทางจมูก คือท่านไม่ให้ลูบไล้เครื่องหอม ไม่ให้ตกแต่งร่างกาย ใส่น้ำอบน้ำหอมชโลมจะทำให้จิตใจกำเริบไปในทางกิเลส ท่านไม่ให้ใช้ของหอมชโลมกายไม่ให้ตกแต่งร่างกาย อันนี้คือตัดกิเลสทางจมูกออก โดยมากมันติดกลิ่นหอม ข้อเก้าอุจจาสยนะมหาสยนา ห้ามไม่ให้นอนที่นอนอันใหญ่สูง ที่ยัดนุ่นและสำลี อันนั้นตัดสัมผัสทางกายออก คือคนเราเนี่ยถ้าเป็นนอนในที่อบอุ่นในนอนที่สบาย ที่นอนอันใหญ่ที่ยัดนุ่นและสำลีที่อ่อนนุ่มที่นอนสบายนอนไปรู้จักตื่น จะไม่เห็นโทษแห่งความเกิดแก่เจ็บตายกิเลสมันจะพอกพูนทางจิตทางใจ เพราะนั้นท่านจึงไม่ให้นอนที่นอนใหญ่ที่ยัดนุ่นและสำลี สรุปแล้วคือกิเลสตั้งแต่วิกาลโพขึ้นมาเนี่ยถ้าจะเปรียบเทียบก็เหมือนกับพระท่านรักษาธุดงค์เตระสะธุดงค์สิบสามนั่นแหละ ส่วนศีลข้ออื่นๆก็มีข้อห้าม แต่ว่าธุดงค์เนี่ยถ้าหากว่าใครไม่รักษาก็ไม่เป็นไม่ปรับโทษ แต่ถ้าผู้ใดรักษาธุดงค์สิบสามเนี่ยเป็นเครื่องขัดเกลากิเลสในจิตในใจความทะเยอทะยานความอยากความหลงลืมตัว เตระสะธุดงค์สิบสามเนี่ยจะเข้าข่ายกับศีลข้อหกข้อเจ็ดข้อแปดของฆราวาส นี่แหละอุบาสกนั้นถามอยากจะได้บุญมากพระสงฆ์ก็แนะนำให้รักษาศีลอุโบสถ เขาก็รักษาได้ จิตใจก็มีปีติความเอิบอิ่มในจิตใจ ก็เข้าไปถามพระเถระอีกบอกว่าจะทำยังไงให้ยิ่งกว่านี้ ทีนี้พอพระสงฆ์ท่านก็บอกให้บวชถ้าอยากจะได้กว่านี้ต้องบวชนะ เขาก็ตกลงบวช พอบวชเสร็จแล้วพระอุปัชฌาย์ก็สอนธรรมให้ เกสาโลมานะขาทันตาตะโจ ให้ท่านพิจารณาอย่างนี้นะ คือพิจารณาร่างกายสังขาร ให้เป็นอสุภะคือของไม่งามอสุภังคือของไม่สวยอสุภังเป็นของไม่งาม คือร่างกายของคนเราเนี่ย เป็นมันเต็มไปด้วยของอสุภะทั้งหมด เป็นของไม่เที่ยงแท้แน่นอนเกิดขึ้นมาแล้วก็แก่แก่แล้วก็เจ็บเจ็บแล้วก็ตาย ก็หมุนเวียนกันอยู่อย่างนี้ ตายแล้วก็เน่าก็เปื่อยผุพังเป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟไป อุปัชฌาย์ก็สอนตามหลักกรรมฐาน จากนั้นก็ไปหาอาจารย์อาจารย์ก็สอนพระวินัย เมื่อท่านบวชเข้ามาแล้ว ท่านต้องรักษาพระวินัยอย่างนี้นะ ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนี่ปาราชิกสี่สังฆาทิเศษสิบสามอนิยตสองนิสกีปาจิตตีสามสิบปาจิตตีเก้าสิบสองปฏิเทสนิยะสี่เสขียวัตรเจ็ดสิบห้ารวมเป็นสองร้อยยี่สิบนับอธิกรณสมถะสมถะเข้ารวมเป็นสองร้อยยี่สิบเจ็ด นี่แหละศีลของพระท่านต้องรักษา พออุบาสกคนนั้นได้ยินศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อโอ้โห ก็ผมคิดว่าบวชเข้ามาแล้วเพื่อจะหาความสุขทีนี้มารักษาศีลทั้งสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนี่จะทำยังไง ผมจะรักษาไหวว่างั้น คล้ายๆว่าอ่อนอกอ่อนใจเลยว่างั้นเถอะพออาจารย์สอนเรื่องศีลให้ฟังแล้ว โอ้ยไม่เอาไม่เอาผมจะสึกแล้วงั้น ผมไปเป็นฆราวาสรักษาศีลห้ารักษาศีลอุโบสถแล้วก็ให้ทานจะมีความสุขกว่าที่จะมารักษาศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดผมรักษาไม่รู้ว่าข้อไหนต่อข้อไหนด้วยว่างั้น ผมคิดว่าจะหาความสุขยิ่งเพิ่มความทุกข์เข้าใส่ผมอีกว่างั้น พระสงฆ์ห้ามเท่าไหร่ก็ไม่ฟัง แต่นี้พระสงฆ์ก็เลยเอ ถ้าหากว่ามีคนพูดอย่างนี้หลายๆคนถ้าบวชเข้ามาแล้วก็มีความคิดเห็นอย่างนี้หลายๆคนแล้วจะทำยังไง ควรจะพาไปกราบพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์จะมีการแก้ไขยังไงถ้ามีคนพูดอย่างนี้หรือมีความเห็นอย่างเนี้ย พาพระใหม่นั้นเข้าไปกราบพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ถามว่าท่านอยากจะสึกเพราะอะไร พระองค์นั้นก็กราบทูลตามตรงเลยบอกว่ากับผมอยากจะสึกเพราะที่แรกกับผมพระเถระท่านแนะนำให้ทานกับผมก็ให้ทานก็มีความปีติยินดีรักษาศีลห้ารักษาศีลแปด ก็มีความสุข ท่านก็แนะนำให้บวชพอบวชเข้ามาแล้วท่านที่จะมีความสุขขึ้นยิ่งไป พอทำเนาแต่พอมาสอนพระวินัยนี่สิ กว้างใหญ่ไพศาลเหลือเกินก็ผมไม่สามารถที่จะรักษาสิกขาบทวินัยเหล่านี้ได้กลัวจะเป็นบาปเป็นกรรมอีกว่างั้น พระพุทธเจ้าบอกว่าเธอจะรักษาเพียงอันเดียวได้ไหมว่างั้น ไม่ต้องรักษามากหรอก สองร้อยยี่สิบเจ็ดมันยุ่ง รักษาอันเดียวน่ะได้ไหมไม่ให้มันไปทางอื่น ได้ถ้าอันเดียวจะยากขนาดไหนกับผมก็รักษาได้ เออ ถ้านั้นก็ให้รักษาใจนะ อย่าให้มันคิดไปทางอื่นพยายามดูใจของตนเอง อย่าให้มันคิดไปทางนู้นอย่าให้คิดไปทางนี้อย่าไปคิดไปทางอกุศล ไม่ต้องรักษาอย่างอื่นหรอกรักษาใจเท่านั้นแหละ ได้ไหมได้ครับ ก็เลยกราบพระองค์เอองั้นไม่ต้องรักษาอย่างอื่นให้รักษาใจ สรุปแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างออกไปจากใจทั้งหมดถ้ารักษาใจต้นตอศีลก็ออกไปจากที่นั่นสมาธิออกไปจากนั่นปัญญาก็ออกไปจากที่นั่น ที่นั่นเป็นต้นเหตุทั้งหมดทุกอย่าง ยอดของพระธรรมก็อยู่ที่นั่นน่ะ ยอดพระกันไตรปิฎกยังห่างอยู่ถ้ายอดกันพระไตรปิฎกหนึ่งน่ะคือใจเนี่ยนะ จุดนั้นที่พระพุทธเจ้าดิ่งลงไปจุดนั้นสอนจุดนั้น ที่พระอาชชิสอนพระสารีบุตรเป็นหัวใจของพุทธศาสนาเยธัมมาเหตุตัพพวา พระอาชชิกล่าวเบื้องต้นขึ้นมาเลย ธรรมทั้งหลายเกิดจากเหตุ ความดีความชั่วเกิดมาจากเหตุ ถ้าจะดับก็ดับที่เหตุถ้ารู้แจ้งก็รู้แจ้งในนั้นน่ะ เหตุคืออะไรก็คือใจ ทุกสิ่งทุกอย่างออกไปจากใจทั้งหมด เหตุดีเหตุชั่วออกไปจากใจทั้งหมด ตัวนี้แหละเป็นตัวที่ตัวการสำคัญ ถ้าแก้ก็แก้จุดนี้ถ้าดูก็ดูจุดนี้มันจะเลวหรือมันจะดีมันจะโมโหโทโสมันจะมีราคะโทสะโมหะออกไปจากจุดนี้ทั้งหมด นี่แหละคือจุดใหญ่ ท่านจึงว่ามโนปุพังคมาธมามโนเสถามโนมายาธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นหัวหน้าสำเร็จแล้วด้วยใจ นี่แหละศีลที่พวกเรารักษานี่คือรักษาให้ใจทานก็รักษาเพื่อใจถวายเพื่อใจ ภาวนาก็เพื่อชำระจิตใจ ส่วนกายวาจานะที่นั่นเป็นวิบากเท่านั้นเอง วิบากของใจที่ใจได้ทำกรรมอันใดไว้ ในอดีต ก็มาเกิดในภพนี้ชาตินี้ ก็เป็นวิบากกรรมของในอดีต ที่เราได้รับมา บางคนเกิดมาแล้วทั้งที่เกิดในสกุลสูงแต่พิกลพิการบ้าใบ้เสียจิตก็มีตั้งเยอะแยะ บางทีอวัยวะไม่ครบส่วนก็มีเยอะแยะ อวัยวะพิกลพิการก็มีเยอะแยะ แต่ทำไมเป็นอย่างนั้น ก็เพราะว่า จิตวิญญาณหรือว่าวิญญาณที่มาปฏิสนธิมาเกาะเกิดนั่นน่ะ ได้ทำกรรมไว้ในอดีต ทำทั้งกรรมดีทำทั้งกรรมชั่ว ก็เลยทำให้ผู้ที่มาเกิดนั่นน่ะจะต้องมีวิบาก คือกายนี่คือวิบากกรรม วิบากกรรมในอดีตของพวกเราที่เกิดมา พ่อแม่ก็ไม่สามารถที่จะตกแต่งได้ กรรมนั่นแหละเป็นคนตกแต่งให้พวกเราเป็นอยู่เดี๋ยวนี้ขณะนี้ กรรมในอดีตเป็นผู้ส่งผลให้มาเกิด แต่นี้พอมาเกิดแล้วเรารู้จักทุกสิ่งทุกอย่างแล้วรู้จักดีรู้จักชั่ว ถ้าหากว่าเรายังเพิ่มกรรมชั่วเข้าไปอีกกรรมชั่วมันก็จะหนักเข้าไปอีกเลย ถ้าว่าพวกเราทำกรรมดีพยายามแก้ไขว่าเราเกิดมาแล้วมันขาดตกบกพร่องอย่างไรเราก็เอาปัจจุบันกรรมเข้าไปแก้ที สมมติว่าเราไม่มีความรู้ความฉลาดเราก็พยายามวิ่งเต้นขวนขวายเลยทีนี้คล้ายๆว่าเสาะแสวงหาในปัจจุบันได้เลย อันนั้นคืออดีตที่ผ่านมาแล้วมันได้เท่านั้นแหละที่เกิดมาแล้วเราแก้ไขไม่ได้ เกิดในสกุลสูงก็เกิดในอดีตกรรมส่งมาเกิดเกิดในสกุลต่ำก็ส่งมาเกิดอวัยวะของเราพิกลพิการก็อดีตกรรมเป็นคนส่งมาแต่ปัจจุบันนี้เราสร้างต่อไปอีกทีนี้ สิ่งใดที่มันขาดตกบกพร่องเราก็ทำให้ดีขึ้น แต่ถ้าว่าเราไม่ทำถึงจะเกิดมาเป็นคนร่ำรวยมั่งมีสีสุข แต่ไม่ทำกรรมต่อ ไม่ทำกรรมดีต่อ ท่านก็ว่ากินของเก่า กินบุญกุศลเก่า มันก็มีวันหมดเหมือนกันนะเหมือนกับเราหาข้าวใส่ยุ้งใส่สางเอาไว้ แล้วเราไม่ทำนาต่อไปนั่นน่ะ กินแต่ข้าวเก่ามันจะนานเท่าไหร่ อีกสักวันหนึ่งมันก็หมดได้ อันนี้ก็เหมือนการบุญกุศลที่พวกเราสร้างมาในอดีต ถ้าว่าพวกเราไม่ทำต่อในปัจจุบัน ไม่เพิ่มพูนเข้าไปขึ้นไปอีก มีแต่กรรมอดีต มันก็มีโอกาสหมดได้ เพราะนั้นปัจจุบันกรรมเนี่ยที่พวกเราอยู่ขณะนี้เดี๋ยวนี้ หรือว่าพวกเรากำลังทำอยู่เดี๋ยวนี้ ทั้งอดอาหารทั้งอดนอนทั้งยุงกัดทั้งลิ้นกัด ที่พวกเรามาอยู่วัดอยู่วาเนี่ย อันนี้พวกเราล้วนแล้วแต่เป็นผู้สั่งสมเริ่มสั่งสมบารมีคือทำปัจจุบันกรรมให้เป็นกรรมที่ดี สั่งสมเพื่ออนาคตเพราะปัจจุบันที่มันทุกข์แล้วหรือมันยากลำบากมันก็ผ่านผ่านมาแล้ว แต่ในอนาคตนี่พวกเรายังไม่รู้ว่าพวกเราจะเดินไปเป็นอย่างไร ตกหลุมไหนเป็นอย่างไรพวกเราไม่รู้ เพราะพวกเราทำทุกทุกทุกวิญญาณทุกๆคนน่ะ ไม่ใช่แต่ทำแต่กรรมดีอย่างเดียว พร้อมกันก็ทำกรรมชั่วไปด้วย แต่ว่ากรรมดีกับกรรมชั่วนั้นอันไหนจะมากกว่ากันเท่านั้นเอง ถ้าหากว่ากรรมดีมากก็มีพลังถ้าทำกรรมชั่วมากกรรมชั่วก็มีพลังอีกเหมือนกันนั่นแหละ ต้องครอบงำกรรมดีไป แต่บางท่านบางคนก็บอกว่าถ้าเรากรรมชั่วทำกรรมชั่วในอดีตมาแล้วเราจะลบล้างยังไงในปัจจุบัน แต่ตามที่จริงการลบล้างกรรมเนี่ยมันก็เป็นของยากถ้าจะว่าไปแต่ตามไม่จริงมันก็คงมีส่วนได้เหมือนกัน เหมือนกับเราทานยาพิษแต่ไม่ถึงกับตาย แต่ร่างกายของเรายังอ่อนปวกเปียกสดชัดเชพเนจรอยู่ คล้ายๆกับร่างกายของเรายังไม่แข็งแรง เราก็พยายามหายามาทานแก้พิษนั้นให้มันเบาบางลง หรือว่าคนเราที่ทำกรรมไว้แล้วในอดีตกรรมหนักแต่ในปัจจุบันกรรมพยายามทำกรรมดีให้มาก เพื่อชะล้างหรือลบล้างกรรมชั่วที่เราทำมาเนี่ยให้เบาบางลง อันนี้ก็คงจะเบาบางลงได้ แต่จะให้ล้างทีเดียวคงไม่ได้ถ้าหากว่ากรรมดีมากจริงๆ ก็สามารถที่จะชะล้างกรรมชั่วได้ เหมือนกับน้ำที่สกปรกมันน้อย แต่น้ำที่สะอาดมันเยอะกว่า ก็สามารถที่จะชะล้างน้ำสกปรกเล็กน้อยนั้นให้หายไปได้ แต่ถ้าหากว่าน้ำสกปรกมันเยอะแต่น้ำสะอาดมันน้อยเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะลบล้างกันได้ อันนี้ก็เหมือนกันกรรมชั่วกับกรรมดีก็เข้าข่ายในลักษณะนี้เหมือนกัน อย่างในธรรมบทในธรรมปทัตตกถาเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดอยู่เหมือนกัน ถ้าว่ากรรมดีหักล้างกรรมชั่วไม่ได้ดูลักษณะ ของคนกับว่านายตาเหลอตาเหลวน่ะ หนวดแดง ลิ้นเป็นโจร ดักปล้นคนในระหว่างเมืองต่อเมือง ทีนี้นายตาเหลอหนวดแดงเนี่ย เข้าไปเป็นสมัครพรรคพวกกับโจรห้าร้อย ทีนี้พอเข้าไปหัวหน้าโจรเห็นแล้ว ดูหัวเฮงแล้ว คนคนนี้มันไว้ใจไม่ได้นะงั้น ถ้าว่ารับเป็นหมู่เผลอๆมันอาจจะรังแกหรือฆ่าหมู่หักล้างหมู่หักหลังหมู่ได้ง่ายๆคนลักษณะอย่างเนี้ย คือหัวหน้าโจรเขาดูหัวเฮงของ นายตาเหลอหนวดแดงเนี่ย แต่ว่านายเขาแดงตาเหลอเนี่ยก็ไม่ยอม เข้าไปหาผู้รองของหัวหน้าโจร เข้าไปปฏิบัติจนเป็นที่ยอมรับของผู้รองหัวหน้าว่างั้นเถอะเห็นดีทุกสิ่งทุกอย่างนิสัยอ่อนน้อมไว้เนื้อเชื่อใจบอกอะไรได้ทุกอย่าง ก็พาเข้าไปหาหัวหน้าโจร หัวหน้าโจรก็บอกเออถ้าหากว่าท่านยอมรับไอ้คนนี้เป็นคนดีก็ให้เป็นลูกน้องของท่านก็แล้วกันให้ท่านเป็นคนดูแลก็แล้วกันนะ แต่ว่าผมดูแล้วคนคนนี้ไว้ใจไม่ได้ตามลักษณะ จากนั้นมาก็ผู้รองหัวหน้าโจรก็เอา นายตะเหลิดหนวดแดงเนี่ยนะเขาแดงเนี่ย เป็นสมัครพรรคพวก พรรคพวกของตน ต่อมาต่อมาที่นี่ การปล้นสะดมในถิ่นนั้นมัน กำเริบเสบสารขึ้นเรื่อยๆจนคนไปมาระหว่างเมืองจนไปมาไม่ได้ จนเดือดร้อนถึงพระเจ้าแผ่นดิน กรุงราชคฤห์ เอายกทหารไปล้อมเลยทีนี้ ไปล้อมเขาก็จับโจรได้ทั้งห้าร้อยคนพอจับมาได้แล้วทั้งห้าร้อยคนแล้วเขาก็จับจองจำใส่คือใส่คาแข็งขาไว้แล้วเขาก็ถามหัวหน้า บอกว่า คุณสามารถที่จะฆ่าลูกน้องได้ไหม ถ้าหากว่าคุณฆ่าลูกน้องทั้งห้าร้อยได้นะทั้งสี่ร้อยเก้าสิบเก้าคนได้นะ คุณจะพ้นจากโทษ แล้วก็จะให้เป็นเพชฌฆาตประจำเมือง คล้ายๆว่าประจำกรุงราชคฤห์เลย ให้เป็นเพชฌฆาตประจำให้เป็นของหลวงไปเลย โจรเล็กโจรน้อยตัดสินประหารชีวิต คุณก็จะต้องฆ่าจัดการ ให้เขาว่าเป็นเพชฌฆาตหลวงเหมือนกันเถอะ แล้วก็คุณพ้นโทษด้วย หัวหน้าโจรบอกโอ้ยผมทำไม่ได้ครับผมรักลูกน้องผมทำไม่ได้ผมตายดีกว่า ถามผู้รองหัวหน้าหัวหน้าก็ทำไม่ได้ฆ่าหมู่เพื่อนไม่ได้ ถามไปทีละคนละคนละคนจนถึงไอ้ตาเลอเข้าแดงที่เป็นลูกสมุนเข้ามาใหม่ คนนั้นเขาอ้าวได้ครับผมรับว่างั้น ผมรับจัดการทั้งหมดว่างั้น ถ้างั้นเขาก็เอาดาบให้เลย จับหัวหน้ามาก็ ชึกตัดคอเลย รองหัวหน้าก็ จัดการเลยว่างั้นเถอะ ถึงสี่ร้อยเก้าสิบเก้าคนในวันเดียวเกลี้ยงตับเลย ฆ่าหมด เขาก็ยกตำแหน่งให้เป็นเพชฌฆาตประจำเมืองตั้งเงินดั้มเงินเดือนเงินรางวัลให้อีกอย่างงามเหมือนกันเถอะ จากนั้นเขาฆ่าคนมาตั้งแต่อายุสิบเจ็ด สิบแปด ตั้งแต่เป็นหนุ่ม ฆ่ามาตลอด จับมาทีละร้อยสองร้อยทีละสี่สิบห้าสิบตัดคอทีไรดูแล้วฟันแล้วฟันอีกขยำแล้วขยำอีก อายุขนาดนี้ไม่ไหวแล้วปลดก็เลยสั่งปลด ก่อนที่จะสั่งปลดก็บอกวันเวลาให้ด้วยว่าเออ วันที่เท่านั้นนะ จะสั่งปลดแล้วนะคุณจะต้องได้บำเหน็จเท่านั้นเท่านี้ พอถึงวันนั้นจริงๆเขาก็ได้บำเหน็จเป็นเงินก้อนออกมาเขาก็เลยสั่งภรรยาเอาไว้ว่าเออ เราทำงานมาถึง ห้าสิบกว่าปีแล้ว วันนี้พวกเราควรจะกินเลี้ยงฉลองกันอาหารดีๆบ้างนะ คือสมัยนั้นก็เลยบอกข้าวมัทุปายาสน้ำน้อยคงจะเป็นอาหารชั้นเลิศในครอบครัวที่ว่านานๆเราจะได้กินทีหนึ่งเหมือนกันอาหารประเภทอย่างนั้น ทีนี้ก็ให้ภรรยาเขาทำเป็นอาหาร เป็นสองคน จากนั้นเขาตื่นตอนเช้ามาเขาก็ไปอาบน้ำชำระกายซะก่อนแล้วก็จะมานั่งทานอาหาร ทีนี้พออาบน้ำชำระกายเสร็จแล้ว พระสารีบุตรท่านออกจากนิโรธสมาบัติ ท่านก็เอ๊ใครเนาะจะทำบุญตักบาตรเราวันนี้ คือพระสารีบุตรท่านออกจากนิโรธสมาบัติท่านเข้านิโรธสมาบัติทั้งเจ็ดวัน ท่านไม่ทานอาหารเลยนั่งนิ่ง เข้านิโรธ พอออกจากนิโรธสมาบัติท่านก็เพ่งมองดูว่าใครจะเป็นผู้มีบุญจะได้ใส่บาตรจะได้สงเคราะห์ผู้ใดในวันนี้ นายตาเหลือเขาแดงเนี่ยเข้ามาในข่ายคือเข้ามาในจอโทรทัศน์ของท่านว่างั้นเถอะ เข้ามาในจอท่านก็บอกเอนายตาเหลือนี่จะมีบุญกุศล จะได้เราจะได้สงเคราะห์ไหมเขาจะได้ทำบุญไหมท่านก็เออมีความสนใจอยากจะทำบุญ เขาจะได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันด้วยเนี่ย ท่านก็ออกมาบิณฑบาต นายตาเหลือก็เห็นพระสารีบุตรก็เกิดความเคารพเลื่อมใสโอ้เราทำแต่กรรมชั่วมาถึงแต่สมัยเป็นหนุ่มถึงอายุถึงห้าสิบห้าปีแล้วเรายังไม่ได้ทำบุญทำทานเป็นชิ้นเป็นอันเลย มาคราวนี้เราคงจะได้ทำบุญละว่างั้น ก็เลยยกมือไหว้พระสารีบุตร บอกว่าพระผู้เป็นเจ้าได้อาหารหรือยัง พระสารีบุตรท่านไปบิณฑบาตท่านก็ไม่ตอบ ว่าได้หรือไม่ได้แต่ก็นิ่ง นายตาเหลือเขาแดงเข้าไปยกมือไหว้แล้วขอเปิดดูบาตร ก็ไม่เห็นไม่มีอาหารเลยเลยอะไรเลย ก็เลยขอนิมนต์พระผู้เป็นเจ้าไปที่บ้านกับผม พระสารีบุตรก็เดินไปที่บ้านเขานิมนต์ไป พอไปถึงแล้วก็เขาก็เอาอาหารส่วนของเขานั่นน่ะ ที่เขาเตรียมไว้สำหรับเขาจะกินน่ะ เอามาเกี่ยลงในบาตรของพระสารีบุตร พระสารีบุตรก็บอกว่าเอาละพอละขนาดนี้นายตาเหลือบอกว่าก็ผม ทำบุญครั้งเดียวแล้วก็อาหารนี่สำหรับคนคนเดียวก็ผมขอถวายทั้งหมด ไม่มีส่วนเหลือว่างั้น ขอให้พระผู้เป็นเจ้าโปรดกับผมด้วยเถอะว่างั้น พระสารีบุตรก็เปิดบาตรท่านก็เขาก็เกลี่ยอาหารลงไปในบาตร จากนั้นพระสารีบุตรก็ชำเลืองไปหาที่จะนั่ง นายตาเหลือก็เข้าใจว่าพระสารีบุตรจะนั่งก็นิมนต์ให้ท่านนั่งฉันในบ้าน ปูเสื่อปูอาสนะจัดน้ำ ล้างมือน้ำฉันน้ำดื่มอะไรพร้อม พระสารีบุตรก็ฉันแล้วก็แบ่งอาหารในบาตรนั่นนะให้นายตะเหลือด้วยเพราะว่าเขาคงจะหิวเพราะเขายังไม่ได้ทานเหมือนกันนั่นก็แบ่งอาหารไว้ส่วนหนึ่ง จากนั้นมาเขาให้ทานอาหาร พอทานอาหารเสร็จพระสารีบุตรก็อนุโมทนาคือการอนุโมทนาในสมัยนั้น ท่านจะไม่เทศอย่างยถาอย่างทุกวันนี้นะท่านจะให้คล้ายๆว่าอบรมให้คติ เทศให้ฟังว่างั้นเถอะท่านควรทำยังไงยังไงยังไง ทีนี้พอพระสารีบุตรเทศให้ฟังนายตาเหลือเขาแดงนะเขาก็นึกถึงอดีตที่เขาทำกรรมชั่วมาก่อน มากมายเหลือเกิน จนนับคณนาหาประมาณไม่ได้เรื่องฆ่าคนเยอะเหลือเกิน ไม่รู้เท่าไหร่ เขาก็คิดท้อใจโอ้ตาย ท่านพระสารีบุตรท่านเทศให้ฟังนี้ เป็นหลักธรรมะล้วนๆเลย น่าเคารพน่านับถือน่าเลื่อมใสแต่ว่ากรรมชั่วของเรานี่เยอะเหลือเกิน ที่ได้ฆ่ามนุษย์มา เราเนี่ยก็คงจะไปตามคติของเราน่ะใครเข้าจะคงจะไปตกนรกกันลักษณะนั้นน่ะในความคิดของนายตาเลอน่ะ พระสารีบุตรก็รู้วาระจิตของเขา พระสารีบุตรก็เลยบอกว่าเพราะท่านมองเลยเห็นกระสับกระส่ายคล้ายๆกับว่า อ่ามีความทุกข์ในใจ กระสับกระส่ายพระสารีบุตรก็เลยบอกว่า โยม กรรมในอดีตทำมันทำมาแล้วมันชั่วมันก็ชั่วมาแล้วมันดีมันก็ดีมาแล้ว ไม่ควรจะนำมาคิดควรจะตั้งใจฟังในปัจจุบันเดี๋ยวนี้ขณะนี้เวลานี้ท่านกำลังทำอะไรอยู่ท่านกำลังฟังเรื่องอะไรอยู่ เพราะนั้นเรื่องอดีตไม่ต้องคิดถึง มันดีมันก็ดีแล้วมันชั่วมันก็ชั่วแล้วมันผ่านมาแล้ว ปัจจุบันนี่แหละเป็นสิ่งที่สำคัญอนาคตก็ไม่ต้องคิดอีก เพราะมันยังไม่ถึง ปัจจุบันนี่แหละเป็นคุณค่าปัจจุบันนันจโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติ พอเขาตั้งใจฟังในปัจจุบัน พอจิตเขาเข้าสู่ความสงบเท่านั้น เขาได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน ถ้าจะว่าไปแล้วกรรมดีในปัจจุบันของเขาเนาะลบล้างกรรมในอดีตของเขาได้ แต่ถ้าว่านายตาเหลือขาวแดงเนี่ยไม่ได้สำเร็จพระโสดาบันนะไม่รู้ว่ากี่ภพกี่ชาติที่พวกนั้นเขาจะจองฆ่าอย่างนั้นเถอะ แต่นี่นายตาเหลือนี่จะเป็นพระโสดาบันเกรด A B หรือ C เนี่ย A กับ พี ซี เนี่ยพระโสดาบันเกรด A เนี่ยเกิดชาติเดียว ก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ โกลังโกละเกิดสามชาติ ใช้กรรมสามชาติทั้งนั้น ก็จะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ สัตตุคตะประมะ เจ็ดชาติแต่ในเจ็ดชาตินี้จะไม่ตกต่ำนะ ออกจากมนุษย์เราก็ขึ้นไปสวรรค์ พอตายไปสวรรค์ออกจากสวรรค์เราก็ลงมาเกิดเป็นมนุษย์จะไม่เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานการบำเพ็ญของพระโสดาบัน เกิดมาก็มีศีลห้าประจำกายประจำใจเลยว่างั้นเถอะ แต่ว่าคิดว่าไอ้ตาเหลือนี่ ทุกชาติที่เกิดมานี่สงสัยจะถูกฆ่าเพราะว่าเวรกรรมที่ท่านทำไว้เนี่ย เยอะพอสมควร แต่ฆ่าก็ฆ่าน้อยนะ แต่ถ้าท่านเป็นพระโสดาบันเกรดเอฆ่าท่านก็ชาติเดียวนะลุมฆ่าท่าน นะท่านก็ไปแล้ว ถ้าหาว่าเกรดบีก็สามชาติโกลังโกละ ถ้าเกรดซีก็เจ็ดชาติสัตตุคตะประมะ แต่ทุกชาตินะท่านก็ไม่สู้เขาแล้วว่างั้นเถอะ เพราะว่าท่านใช้กรรม นี่ถ้าจะว่าไปแล้วก็ท่านกรรมทำกรรมในอดีตมาก แต่ปัจจุบันกรรมในท่านได้คบปราชญ์คบกับบัณฑิตคือท่านพระสารีบุตร ชี้แนะแนวทางให้ถูกต้อง แต่กรรมในปัจจุบันของเขาเนี่ยก็ถ้าจะว่าไปแล้วก็มากมายมหาศาลทีเดียว ถ้าจะว่าไปให้เขาปรารถนาอะไร ปรารถนาเป็นเศรษฐีก็ได้เศรษฐีเนี่ยเพราะว่าท่านพระสารีบุตรท่านออกจากนิโรธสมาบัติใครบริจาค ทำบุญทำทานถึงจะเป็นของเล็กน้อยปรารถนาสิ่งใดก็จะได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ได้ทานกับพระอรหันต์ออกจากนิโรธสมาบัติบุญมากในพระธรรมคำสั่งสอนหรือในพระไตรปิฎกท่านกล่าวไว้อย่างนั้น นี่แหละใช่ว่าการทำกรรมดีกับกรรมชั่วเนี่ย ถ้าว่าทำกรรมดีมากก็สามารถที่จะลบล้างกรรมชั่วให้เบาบางไม่ให้มีกำลังลงได้ แต่จะให้หักล้างจริงๆให้เด็ดขาดจริงๆ ก็คงไม่ได้เพราะยังมีวิบากกรรมอยู่จนกว่า ท่านผู้นั้นเข้าสู่ปรินิพพาน